สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้ฉันจะพาย้อนเวลากลับไปหลายร้อยปี สมัยกรุงศรีอยุธยากำลังรุ่งเรือง สมัยที่เสียงฟ้าร้องไม่ได้มาจากธรรมชาติ แต่มาจากสิ่งประดิษฐ์ใหม่ของมนุษย์ ปืนใหญ่นั่นเอง เมื่อราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สมัยสมเด็จพระชัยราชาธิราช เสียงข่าวจากดินแดนโพ้นทะเลลอยมาตามลม บอกว่าฝรั่งโปรตุเกสเดินเรือเข้ามาถึงปากน้ำเจ้าพระยา นำของแปลกตามากมาย ทั้งลูกแก้ววิบวับ กระจกเงา ผ้าเนื้อดี แต่ที่ทำให้พระนครสะเทือน คือปืนไฟ อาวุธใหม่ที่ยิงเสียงดังสนั่นจนแผ่นดินสะเทือน เขาว่ากันว่า ตอนนั้นทหารอยุธยายังใช้ดาบ หอก และหน้าไม้เป็นหลัก เมื่อได้เห็นปืนไฟของฝรั่งก็ถึงกับตาค้าง เพราะกระบอกเล็กๆ แต่ยิงลูกเหล็กไปได้ไกลหลายร้อยวา นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สยามเริ่มเปิดรับเทคโนโลยีปืนใหญ่ พระมหากษัตริย์จึงโปรดให้ตั้งกองทหารปืนไฟขึ้น แล้วว่าจ้างช่างโปรตุเกสมาฝึกสอนวิธีใช้ ทั้งการบรรจุดินปืน จุดชนวน และการตั้งฐานยิง ตอนนั้นเองที่เสียงปืนครั้งแรกดังขึ้นบนแผ่นดินสยาม และเป็นเสียงที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล หลังจากโปรตุเกสเข้ามาไม่นาน สยามก็เริ่มรู้จักโลกกว้างมากขึ้น พ่อค้าจากสเปน ฮอลันดา และอังกฤษ ต่างแวะเข้ามาค้าขายที่อยุธยา ที่สำคัญ พวกนี้ไม่ได้นำมาแค่ผ้าแพรหรือเครื่องเทศ แต่ยังเอาปืนใหญ่แบบใหม่ๆเข้ามาด้วย โดยเฉพาะฮอลันดาที่เชี่ยวชาญการหล่อปืนใหญ่ทองสำริดอย่างยิ่ง เขานำปืนลูกกระสุนกลวง เข้ามาให้สยามเป็นครั้งแรก เป็นปืนที่ไม่ต้องใช้ลูกเหล็กตัน แต่บรรจุดินปืนไว้ในลูกกระสุน พอยิงออกไปก็แตกกระจายรุนแรงกว่าเดิม พวกจีนเองก็ไม่น้อยหน้า สยามสั่งซื้อปืนใหญ่หล่อสำริดจากเมืองกวางตุ้ง ปืนจีนมีชื่อเสียงเรื่องความทนทาน และราคาถูกกว่าของยุโรป แต่ความแม่นยำสู้ปืนฮอลันดาไม่ได้ ดังนั้นกองทัพสยามยุคปลายอยุธยาจึงมีปืนใหญ่นานาชนิด ทั้งปืนบรเพชรจากโปรตุเกส กระบอกจีนจากกวางตุ้ง และปืนทองสำริดจากฮอลันดา ปืนแต่ละแบบมีเอกลักษณ์ต่างกันไป ทั้งฝรั่งสู้ระยะไกลแม่นยำ จีนแข็งแรงทนทาน ส่วนสยามก็เริ่มเรียนรู้ที่จะผสมผสานทุกอย่างเข้าด้วยกัน
เอาล่ะท่านผู้ฟัง ฉันจะเล่าตรงนี้ให้ฟังแบบเข้มๆนะคะ เพราะมันคือหัวใจของเรื่องนี้เลยทีเดียว สมัยสงครามอยุธยากับพม่า ปืนใหญ่มีบทบาทอย่างสูง โดยเฉพาะยุทธหัตถีครั้งใหญ่ เช่นศึกพระนครศรีอยุธยาปีพศสองพันหนึ่งร้อยหก เมื่อพระเจ้าบุเรงนองยกทัพใหญ่มาล้อมกรุงปืนใหญ่ฝั่งอยุธยาเฝ้าตั้งเรียงบนกำแพงป้อมอย่างแน่นหนา เสียงปืนคำรามลั่นสะเทือนปฐพี แต่พม่าก็ไม่ได้เกรงกลัว เพราะเขาเองก็มีปืนใหญ่ที่ได้มาจากโปรตุเกสเช่นกัน ศึกนี้สอนสยามบทเรียนสำคัญว่า ปืนใหญ่ไม่ได้ชนะสงครามเสมอไป ถ้ายุทธศาสตร์ไม่ดีต่อให้มีอาวุธทันสมัยแค่ไหนก็พ่ายแพ้ได้ ดังนั้นหลังสงครามครั้งนั้น สยามจึงหันมาปรับปรุงการใช้ปืนใหญ่ ตั้งหน่วยทหารปืนใหญ่ประจำป้อม ฝึกซ้อมอย่างเข้มงวด และเริ่มหล่อปืนเองภายในประเทศ มีบันทึกว่าช่างสยามเรียนทั้งจากโปรตุเกสและจีน จนสามารถหล่อปืนทองสำริดได้เองและพัฒนาปืนใหญ่บานทองที่มีชื่อเสียงมากในยุคนั้น เป็นสัญลักษณ์ว่ากองทัพสยามเริ่มยืนได้ด้วยขาของตัวเอง
พอเสียกรุงครั้งที่สอง พศสองพันสามร้อยสิบ พระเจ้าตากสินมหาราชทรงรู้ดีว่าประเทศจะอยู่รอดไม่ได้ หากไม่มีปืนใหญ่ พระองค์จึงรวบรวมปืนใหญ่จากเมืองชายฝั่ง ปราณบุรี จันทบุรีและตราด เพื่อนำมาตั้งรับทัพพม่า ต่อมาในรัชกาลพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก หรือรัชกาลที่หนึ่ง ทรงโปรดให้สร้างป้อมปราการรอบพระนคร ป้อมมหาการ ป้อมพระสุเมรุ ป้อมผีเสื้อสมุทร ล้วนถูกสร้างตามแบบตะวันตก เพื่อให้รองรับการตั้งปืนใหญ่รอบกำแพงเมือง ในสมัยรัชกาลที่สองถึงสามเริ่มมีการสั่งซื้อปืนใหญ่แบบเรียวจากอังกฤษและฮอลันดา รวมทั้งการฝึกทหารปืนใหญ่แบบตะวันตกโดยครูฝรั่ง จนเกิดกรมทหารปืนใหญ่อย่างเป็นทางการ กรมนี้แหละที่กลายเป็นรากฐานของทหารปืนใหญ่ไทยมาจนถึงทุกวันนี้
ท่านผู้ฟังคะ ปืนใหญ่ในสยามไม่ใช่แค่อาวุธสงคราม แต่มันยังสะท้อนการทูตและเศรษฐกิจของบ้านเมืองในแต่ละยุคสมัยด้วย สยามต้องสร้างสัมพันธ์กับต่างชาติ ทั้งโปรตุเกส ฮอลันดา อังกฤษ ฝรั่งเศส และจีน เพื่อแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีและวัตถุดิบ เราซื้อดินประสิวจากจีนและอินเดีย นำเข้าทองแดงจากจีนหรือญี่ปุ่น ผสมกับดีบุกที่มีอยู่ในแผ่นดินสยามเอง แล้วจึงหล่อปืนใหญ่ขึ้นมาได้สำเร็จ สิ่งเหล่านี้ทำให้สยามไม่เป็นเมืองขึ้นของใคร เพราะเรามีอาวุธไว้ป้องกันตัว แต่ฉันอยากฝากข้อคิดไว้ตรงนี้นะคะ ว่าอาวุธที่ยิ่งใหญ่ก็เหมือนใจคน ถ้าใช้ผิดมันทำลายชีวิต แต่ถ้าใช้ถูกมันปกป้องบ้านเมืองและผู้คน ทุกครั้งที่เรามองปืนใหญ่เก่าๆ ตามป้อมปราการในอยุธยา หรือที่ตั้งอยู่เฝ้าพระบรมมหาราชวัง อยากให้ระลึกว่านี่ไม่ใช่แค่เหล็กเก่าๆ แต่คือพยานประวัติศาสตร์ที่เล่าถึงเลือด น้ำตา และปัญญาของบรรพบุรุษเรา ค่ะ ฟังแล้วก็อย่าเพิ่งตกใจเสียงปืนใหญ่กันนะคะ เพราะเสียงคำรามเหล่านั้นคือเสียงเตือนให้เราจำไว้ว่า บ้านเมืองอยู่ได้ เพราะเรารู้จักเรียนรู้และรู้จักป้องกันตัว